แล้วอะ
เอ้า ไอไปไหนแล้วอ่ะ
เอาพี่ไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นี่อะไหนอะ
อ๋อใส่ชุดพรางไม่เห็นชื่อป่ะล่ะ
ไหนอะ
<chuckles>
<laughs> นี่ไงมองไปข้างหน้าตรงๆเลย
ว่าเขาใส่ชุดพรางหนูไม่เห็น
<laughs> แย่แย่
เดี๋ยวตอนนึง
ไหน
แย่
นี่ไงดูชุดดิเนี่ยชุดไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย
อุ้ยแหลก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  ฮะชุดอะไรนั่นชุดสืบทอดเหรอ สวยนะเนี่ยชุดเนี้ย
ชุดเด็กแว้นครับ
อ้าว โหแล้วโหยอย่างโป๊อ่ะแหวกขาด้วยอ่ะ
ไหนอะ
จะแหวกให้ดูอีกเหรอ
อะไร
จะแหวกให้ดูอีก
อะไรอะไรเหรอไอ้ ไอ้ว่าไงนะ
<chuckles>
อะไร
เกม
ก็นี่ไงเนี่ยหน้าเนี่ยมีสามธงมันเนี่ย
ชิบะคิริอ๋อ มี
โอ้ เฮ้ยทำไมมันแหลกอะไรขนาดเนี้ยหนูว่าหนูต้องปิด
อันนี้ก็คนไปเวลด้วยเหรอ
แล้ว
คนนี้ใครอ่ะ
มีม
ชื่ออ่านยากจัง
อะไรไปด้วยกันเมื่อวาน
อ้วนจะงง
อ๋อ อ่ะ โหอ้วน
อ้วนจะงง อยู่ในนี้ด้วยนี่
อะไรกันเนี่ย
<laughs>
อันนี้
ได้ยินทุกอย่าง ไปแล้วไปถ่ายรูปธงก่อน
เขา
เออลืมบอกที่
เฮ้ยไอ้หน้าสวยว่ะ
ขอเสียงหน่อย
เขาไม่สวยกว่าจี้อะไม่ต้องมาพูด
อะ
ฮะอะไรหน้าสวย
โอ๊ยแหลก
อ๋อหน้าตัวละครใช่ไหม
Yeah
ไหนดูด้วยดูด้วยดูด้วย
<chuckles>
เออหน้าวิทไออะ น่ารัก แต่เราก็
ร้อยแล้วพี่กิ๊ฟหนูร้อยแล้ว
<chuckles>
ฮะป้าไม่พูดไม่จบพี่จะบอกว่าเมวาพี่ก็น่ารักนะ
<chuckles> ไปละขึ้นรูปละ
<laughs> เออ
ดูดิสวยป่ะ
ถ้าคังกิวรูปมันต้องใหญ่มากแน่ๆ
ไหนอะพี่เท่อยู่ไหนยังไม่เห็น
ในไลฟ์ในไลฟ์
แล้วอะไรกันอ่ะ
ใช้ทรงเดียวกับไอเลยป่ะเนี่ยใช้ทรงเดียวกับ
โอ้โหไหนดูหน้าดิจะไปดูตูดเขาทำไมอะ
อืม เนี่ยสวยป่ะ
ออกอะไรนะ
อ่ะนี่ไง
ไม่อะไม่ใช่
อ๋อเท่อยู่ไหนเท่วิ่งซนไปไหนอีกแล้ว
คนละอันนี้กันเลย
อยู่กับไอเนี่ยมาซ้อนได้เป้า
อะไรเหรอ
ซ้อนไม่ได้ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้
เจ้าตี้อะพี่เท่คนละตี้อะ
ไม่เข้าเขาจะไปเวลกันเราไปดูดไม่เอาอ่ะ เกลียด เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไปไหน
จะถ่ายรูปธงเนี่ย ถ่ายรูปธงแล้วอัพคลิปแบบเปิดหน้าเจ้าของช anel จ้าอย่างเงี้ย มีตรงไหนอู้แหลกแหลกแหลก โอ้โหทุกธงเลยปะเนี่ยทำไมมัน หลอนขนาดนี้โอ้หน้าโบสถ์ก็มี เป็นรูปเดียวที่ยิ้มมัน
ตอนที่กิฟยิ้มได้แบบกระชากใจมากเลย <laughs>
กระชากใจอะไรล่ะ
ยิ้มแบบอืม
ยิ้มเลยยิ้ม หน้าเมืองธงใหญ่มากเดี๋ยววิ่งไปถ่ายก่อน วิ่งไปแบบดูไว้ก่อน
<chuckles>
ชนทหาร อู้
มันหนัก
อยากได้เสียงเท่เข้าคลิปจัง
อะไรนะครับ
นั่นเสียงใครอ่ะ ไม่เอาไม่อมไมค์สิ
<laughs>
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่น้ำชา <chuckles>
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ไปเจอในเซิร์ฟแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำชา
ครับ ฮะ
หนูได้ข่าวว่าพี่นอนเช้า <chuckles>
<laughs> ใช่ ทุกวันทุกวัน
อา
โอ้โฮ
โอ้
ใครสนใจอยู่เป็นเพื่อนไหม
ตื่นกี่โมงเนี่ย
นอนดีกว่า <chuckles>
ตื่นบ่ายสามไปรับน้อง
นี่ไม่
โอ้
นี่ไม่ทำงงทำงานอะไรเลยครับเนี่ยนอนเช้า
ตื่นบ่ายสาม
<chuckles>
ไม่ทำอ่ะอยู่บ้านเลี้ยงน้องได้ตังค์
โหมันต้องมี
ฮะมีอาชีพนั้นด้วยเหรอครับ
เลี้ยงเด็ก
ฉากวิ่งเข้า
รับคนเริ่มนะ
แม่จ้าง
เมือง
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
รับลูกมือไหม
หมามีจ้าง
ฉากเข้าเมืองแล้วแบบ
มิ้น
มีธงอยู่สองฝั่ง <laughs>
ได้ไม่กี่บาทหรอกค่ากินหนมแค่นั้นเอง
กด Ctrl U ด้วยน่าจะสวย อุ้ย วิ่งผ่านหน้าใครมาเนี่ย
เท่
ครับ
ยกมือในเซิร์ฟแล้วโว้ย
เอาลืม
ไปไหนกัน
เดี๋ยวไปยกเซิร์ฟทำไมล่ะทำไมไปยกในกิล
ยก อ่า
ไปเวลกันหมดนี่เลยเหรอครับ
ใช่อยู่
ให้ทำอะไรอ่ะ
ติวมายังอ่ะติวอ่ะ
นั่นไง ไอ้นั่นอะ
แล้วมาแล้ว
ไอ้อะไรนะ กันงูให้ออกห่างจากม้า
อ่า
อยู่ตรง
อืม
ไม่ใช่ต้องบอกว่า
ไหนกันเนี่ย
กิฟ
ลาก
ไม่ไม่
ลากงู
ไม่
รักมัน
เจ้าพวกคนบาป
ลากงู
<laughs>
ชั่ว
<chuckles>
<chuckles>
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวนะติวอยู่เซิร์ฟไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่โอเบียหนึ่ง
เดี๋ยวนะเพิ่งย้ายมาค่ะพี่ออน
โอเบียหนึ่ง
ยังไม่มีลูป <chuckles> เดี๋ยว
โอเบียหนึ่ง
ต้อง
<laughs>
ต้อง
ไปหาลูปนะ
หารู
อย่าเพิ่งย้ายมาก็ได้ค่ะ
อ่า ติววิ่งหาลูปก็ได้
เพราะว่าเผื่อเซิร์ฟนี้มันไม่มีลูก
ดูให้นะจ๊ะ
เมื่อคืนนั่งทำ quest ไอเนี่ย map ใหม่อะ มางง quest ตรงไอเนี่ยที่มันให้ดูดเลือดหมาป่าอะไรเนี่ยราตรีดูดไงวะ
ไอ้นี่ใช้
ฮะ
ไอ้นี่ปะไอ้ที่ดูดยางอะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะใช้ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่
ไอ้หนูเกน
โอเค
ว่าไงครับน้องไอซ์
เกลียดเกลียดเสียงพี่มากเลยอะ
<laughs>
เสียงอะไรนั่นน่ะ
ไม่ อะไรนะครับ
เสียงแปลกๆนะเราน่ะกินน้ำบ้างนะดูแลสุขภาพด้วย
ไม่แปลเหรอ อืม
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ คนนี้เป็นคนที่อันตรายที่สุดในกิลด์นะครับ
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ฮะคนไหนคนนั้นน่ะนะ
คนไหน
เนี่ยชื่อเอ็นนะครับ คนชื่อเอ็นนะครับ
ใช่
เป็นนักแฟน
เท่
เขาทำอะไรเหรอ
เท่เขาชอบกล่าวหาผมไอ้คนเจ้าชู้ไอ้เปรต
<laughs>
เพี้ยนด้วยนะ
เออ
ไล่เปิดแดงใส่เรา
<chuckles>
เออ
เขาเรียกบังคับจอด <laughs>
พี่น้ำชาโดนเหมือนหนูอะตอนที่หนูเข้าไปแรกๆอะแบบนี้เลยอะ
ใครมันจะจอดวะใครก็ไม่รู้อะใครมันจะจอดอะ
อ๋อ
ทรงพระเจริญ
อ๋อว่ารู้สึกยังไงล่ะ <chuckles>
<chuckles> หมั่นไส้
เมื่อวานเห็น น้ำบอกว่าจะลงมาด่าด้วยซ้ำ
ฮะ
ตอนที่โดนเด้เปิดแดงใส่
ใช่
<chuckles>
<chuckles> เปล่าจะเอาเพื่อนมาถล่ม
<laughs>
ใส่ชุด2 ขีดไปแล้วกันเนาะวิ่งไป มมแล้วก็วิ่งกลับ
เนี่ย พี่กิฟมาเข้าตีมาก่อนมาไปกับหนูปะ
ไม่เอา
เดี๋ยวพี่ติวมาแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะถ่ายธงก่อน
โอ้ยกลับค่อยกลับมาถ่ายก็ได้
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนรูป
บอกว่าเอาไว้ในอาทิตย์นึงเลย
เดี๋ยวแย่ ยังต้องมีหน้าคนอื่นอยู่
แย่แย่จริง
แย่อะ
แย่จริง
ถ้ากดถ่ายตอนนี้ก็จะได้เสียงเท่ไปด้วย
ๆใช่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 
อืม
ได้เสียงพี่เอ็นด้วย
แล้วทำไมอ่ะ
ใช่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 
<laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs>
เออ เออทำไมอ่ะ เอ้ย
โหยืนพิงยืนพิง ไอคนตีแหกไอคนตีแตกนี่มัน บางจออ่ะ
<chuckles>
ใช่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 
เซเลนสองว่างไปเซเลนสองกัน
เอาแล้วเอาแล้วถามแล้วชื่ออะไรครับ
เซเลนสอง
เออ ชื่อเอ็นครับผม
ไม่ได้ถาม
เดี๋ยว
อืม
เราอ่านในแชทอะ
ครับชื่อเอ็นครับ
วันนี้ไม่ได้ทำเสียงหล่อไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เจ็บคอ
ทำก็ไม่หล่อหรอกครับ
ฮะ
พี่กิฟต้องทำเสียงรอให้พี่เอ็นฟังนะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ต้องเอาเท่มาเอ้ยไม่ใช่ต้องเอาอ๋องมา
เออพี่ออกเอ้ย
<laughs>
ต้องอัญเชิญอ๋องมา
อัน เฮ้ยคนนั้นเขาไม่ต้องทำก็เสียงหล่ออยู่แล้วอะ
ก็ใช่ไง
หญิงใดฟังแล้วก็หลงใหล
ใช่ก็มีหลงไหลไปคนหนึ่งเลย
ฮะเท่หลงหรือเปล่า
อะ
เท่หลงหรือเปล่าถ้าเท่หลง
อ่ะงงแดกเลย
ฮะ
เสียงอ๋องเราไม่ยอมนะ
<chuckles>
อะไรวะ
รู้สึกผิดเวลามาก
<laughs> กูกำลังงงอยู่ <laughs>
รู้สึกผิดเวลายังไงไม่รู้
เออ
นี่ตรงไหนอีกเนี่ยโอ้โหทหารถือธงรูปเล็กนิดเดียวเอง ต้องไปดูเรือกิว เรือกิวหน้าต้องใหญ่แน่ๆเลย
<chuckles>
เราใส่ชุด2ขีดไปได้ใช่ไหมอ่ะ
มาเลย
มีม็อกทีแตกโบ๊ะ <laughs> เปอร์ที่ดูดมาเมื่อวานหายเกลี้ยงเลย
ไม่นะ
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 <chuckles>
ไม่นะ
อย่าเพิ่งย้าย
อะ
อะฮะ
มันจะร่วมกับลูกสี่อ่ะ น่าจะหลายเสา
เออแล้วหนูย้าย
แป๊บแป๊บแป๊บ
<chuckles> ทุกคน <chuckles>
เฮ้ยรูปป่า
<chuckles>
ว่าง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 รูปป่าว่างมาป่า
อืม
ไม่
กลับกันดีกว่า
เออไม่เอาไม่เอาแบบนั้น <chuckles>
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีอะ
ขยะมันน้อย
มันไม่ดีอะ
แล้วมันก็
เปล่า
เรื่องมันขึ้นช้า
อืม
เดี๋ยววิ่งเท้าไปรอก็ได้ไม่เป็นไร
ที่โดน
เดี๋ยว
ไม่เอาไม่ซ้อนมาเก็บลมหายใจอยู่
รอยาย เออว่ะหนูน่าจะเอาเมวามาวิ่งเป็นเพื่อนพี่กิฟต์นะ
เอาทำไมอ่ะไม่เอาไม่เอา
แต่วันนี้ หนูเอาวิทย์มาเล่นว่ะ
เปลืองไฟเปลืองไฟไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวอัพก็จะไม่วิ่งแล้วเนี่ยจะเลิกเล่นลบเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่ได้ห้ามเลิกเล่น
ใบรูปกิวเป็นอมองอัดวะเนี่ย ถือมีดด้วย
<chuckles>
บักปะเนี่ย
<chuckles>
อะไรวะเนี่ยเพิ่งเห็นตัวขาวๆถือมีดด้วย
<chuckles>
มีอะไรกันเหรอทำไมขำแปล
ในไลฟ์เลยพี่เท่คุยกับสาวอยู่
อ๋อ
<chuckles> ซื้อกันเลย
เห็นละอยู่แถวนี้แหละ
เออไอ้นาคอกม้านะ
เห็นแล้วแหละเนี่ยยืนอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ย
อะไร
เฮ้ยเป็นไรวะชอบเต่าเหรอคะ <chuckles> มันเป็นยังไง
มีท่ากระทืบเท้าไหมท่ากระทืบเท้าอ่ะ
แต่หนูมีท่า กระโดดสองเท้า เตะพี่เท่ได้นะ
<laughs> ไม่มีท่ากระทืบเท้าบ้างเหรออ่ะต่อยก็ได้ต่อยก็ได้ต่อย
โอ้ยหลับหลับแล้วเนี่ย
<chuckles>
เออตอนไต่มีอันนี้ด้วยแฮะ มีเสียง นี่ไงหน้าโกรธกดนี่ไงกระทืบเท้ากระทืบเท้า กระทืบเท้ากระทืบเท้า
เท่านม <chuckles>
ถ้าใส่ชุดพรางแล้วเปิดแดงเขาเห็นไอ้นั่นปะลูกเปิดแดงอ่ะ
เห็นแค่เป็นดอกอะดอกแดง
เปิดแล้วก็ กระทืบเท้า หงุดหงิดหงุดหงิด
ๆแปด <chuckles>
หาคนเข้ากิวเหรอ นี่เหรอ เนี่ยนะ คนเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้เราน่ารักกว่าเยอะเลย
ช้าเลย <chuckles> เซิร์ฟไหนนะ
หาใหม่
เอาหาใหม่
ใช่มันไปทับกับสี่เสา
เรา
กระทืบเท้ากระทืบเท้าไม่พอใจกระทืบเท้า
มาแล้ว อยู่ไหนกันนะ
อ๋อไปซะแล้ว
พี่โดม <chuckles>
ใครดึงโดมขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
เออใครดึงผมขึ้นมา
พี่โดขึ้นมาเองไม่ใช่เหรอ
ใคร ใครดึงขึ้นมาเปล่าเนี่ย
โอ้ พี่เทดูนะครับต้องพิจารณานะครับนิสัยแบบนี้
<chuckles> <laughs>
เป็นแบบ เด็กต้องได้รับการอบรมนะครับ
อะไรอะ
ผมว่า ดึงผมขึ้นมาอย่างงี้
ใครดึงหนูหนูไม่
โอ้โห
อ๋อ
เนี่ยไอ้พวกยศ ไอ้ Elite Soldier เนี่ย
เออ เออไอ้
เอ๊ะ
ยศท่านชายไอ้ยศท่านชายเออ
คุ้นๆแฮะสีแดงๆเปล่า
โอ้โหโมกี้
ไอ้แก้มนี้นี่ใครอะ
<chuckles>
อ๋อแฟนผมเองอะ
อ่ะฮะ
แฟนพี่เท่ไง
เฮ้ยแฟนพี่เท่เหรอสวัสดี
ใช่
ใช่
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
<chuckles>
ไม่ต้องฝาก <laughs>
จะตอบกลับยังไงเนี่ย
ฝากฝาก ฝากดูแลดีๆด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
แชตก็
เดี๋ยวๆฝากดูแลดีๆนี่
ส่ง
คน
มันคือหมายความว่ายังไงวะ
คนนี้เขาคนนี้เขาชอบแบบ
<chuckles>
เดินเพ่นพ่านแบบตามเมืองแล้วก็แบบ เล็ง
เฮ้ยเธอใช่ๆใช่
เล็งคนไปชนอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูด <chuckles> มีคนโดนชนอยู่ในนี้2คน
เล็งหัวแบบ
อีอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไรเราก็ทำ
ไม้หัว
เออ
เหมือนกัน
อ้าว
อ้าว
อ้าวกูปาดผิดคนแล้วว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ใครย้ายมาพี่ดีมเหรอพี่ดีมเอ๊ย
ไม่เคยชนม้าเคยแต่วางระเบิด
พี่อีกแล้ว หนูดีม
อืมผมว่าแล้วทำไมไปกันได้อืม
เราก็รักเท่เหมือนกันนะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขนลุกอะ
เอาแล้วว่ะ
ทำไมหมามันตีแรงจัง
อ้าวว่าโดเป็นหมาเสียงั้น
ไม่นะ
ขอโทษครับ
อ้าวไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ <laughs>
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ย
พี่โดอาจจะน่ารัก
อ๋อหมาตรงเนี้ยเหรอ
ก็ตอนแรกว่าจะเถียงแต่ก็ไม่เถียงแล้ว <laughs>
<chuckles>
โอเคครับผมไปแล้ว
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
มันน่าเค็มหลุมข้างบนมากเลยอะมันตีอยู่คนเดียว
เล่นมันเลย
เออเรามากันกี่คนเนี่ยเออ
เออระวังตั้งหลายคน
โอ๊ยไม่ได้ว่ะมันเป็นรอง <chuckles> รอง รองบัญชาการว่ะ <chuckles> ไม่ได้ ไม่ได้ เออคนเต็มเลย
<chuckles>
เดี๋ยวรอย้ายเซิร์ฟรอเวลาย้ายเซิร์ฟ พี่ดิว
ไม่
นี่ถึงวิมอกกันแล้วเหรอ
ถึงกันแล้วค่ะ
โหถ้าวิ่งไปตอนเนี้ย
เออทันทันทัน
ไม่ได้หมายถึงทันน่ะน่าจะกลับกันพอดี
<chuckles>
เอ้าเดี๋ยว ทำไมเสียงไม่ใช่เสียง ทำไมแชทเพลงอยู่แถวเนี้ย <laughs>
ยังไม่ได้ไปเลย
ร้อนแน่เลยอ๋อ
เอ๊ยตกน้ำตกน้ <chuckles>
อ้าว หุยมีตัวชายเข้านี่อีก แล้วอีกคนนึงไม่รับด้วยอ่ะ เขาอยู่ อ๋อ
เขาเพิ่งออก
เขาเพิ่งออก
คนนั้นน่ะ
บ้านนี้รวยนี่มุกนี่
เฮ้ย พี่มุกกี้
อ่ะเห็นด้วยเหรอ
โอ้โฮ ป้ายไฟขนาดนั้น โอ้โฮ
AFK ครับ AFK ระดับตำนาน
ยาวมาก ยาวมากเลยเขียนละดิ่ง
เป็นผู้หญิงที่รักที่สุด
พี่เทกด พี่เทกดออกกิวนะ
เออ
ฮะเดี๋ยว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 
กดออกกิวชนมาพี่มุก
<chuckles> แล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ <chuckles>
เพื่ออะไรอะ
เออ ชอบในความป้ายไฟพี่บุ๊คมากเลยอะ
นี่ ไอดอล
Idol เออ
พารวย
<chuckles>
เรียกปลารวยได้แล้วชื่อแมว
ไอดอลเรารวยแค่ไหนก็ไม่ซื้อม้า
นั่นชื่อแมว
เอออยู่ก็คือ
เห็นไหมนั่นชื่อแมว
เฮ้ย ลมหายใจไม่42หรือไม่ขี่ม้า อ๋อนะ วิ่งไปแล้วนะ
ทำไมไปลมมอมอกันบ่อยจังช่วงนี้
เพราะว่า ต้องการด้วยค่ะ
บอกไป
เพราะว่า
ร้อนเหรอไอ้จังร้อนเหรอ
เฮ้ย พี่ดิวหนูซื้อ
นี่ให้ไปทำอะไรอ่ะ
IV ให้เมฮาวาจนหมดตูดเลยอะ 7,000 กว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
M
ใครจะตีมั่ง
เอ๊ย หลัก
ไอหลักใช่ไหมใครตีอีก น้ำชาตีไหม
น้ำชาขี้เกียจตี
โอเครู้เรื่อง
ไป เราตีกัน 2 คน
<laughs>
<chuckles> รู้เรื่อง
<chuckles>
เคยมาตีไหมอ่ะ
ไปเซิร์ฟไหนนะ ย้ายไปเซิร์ฟไหน
อย่าเพิ่งมาค่ะ